สวัสดีครับผมในวันนี้ก็อยู่กับน้อง saiko อีกแล้วโอ้ยไม่อยากเล่นเกมนี้ก็วันนี้ผมจะมาลองออกจากห้องกันดูนะครับ ไม่รู้จะผ่านไหมนะผมเคยออกจากห้องแล้วไปหาน้องเพราะผมตอนนี้ผมรู้ตำแหน่งของน้องแล้วผมหยิบกุญแจไปว่าเผื่อผมรอดจากน้องได้ ผมวิ่งไม่ได้อะ ไม่รู้ทำไมอะวิ่งไม่ค่อยเก่งอะ เรียกเราไปหาน้องดีกว่า น้องอยู่ตรงนี้ เปิดประตูหาน้องเลย นี่น้องมาหาแล้วนะ หนีดีกว่า เจอตัวแล้วสินะ ปิดประตู นั่นไง นี่ เสื้อในมือของนายมันสวยจริงๆเลยนะ อย่าเข้ามา ออกไปจากฉัน ฉันไม่อยากอยู่ใกล้กับเธอเลย ไปละกลัว อย่าเข้ามา อย่าใกล้เข้ามา หนู ผมนี่หนีเลยผมไม่อยู่แล้ววิ่งดีกว่า ไป เธอตามมาไหมโอ้โหเมื่อกี้ผมไม่เห็นเธอนะ ไป หนีเธอหนีเธอ จุกเขาเรียกว่าคนจุก2019หนีแล้วโอ้ย มีชุกเก็ตจ้ะ นี่เธอจะมาหาฉันทำไม อีจุกแบบว่าจุกว่าไม่ต้องมาหาฉันนะเว้ย นี่เธอจะผลักฉันเหรอ ไอ้ฉันไม่ได้ผลักแก อย่าเข้ามานะ ถ้าเกิดเข้ามาฉันจะใช้พลังหยุดเวลา หยุดเวลา โอ้โหออกเกมดีกว่า เข้าใหม่ normal เอา hard ไม่ได้นะ hard นี่คือ ระดับบ้าคลั่งแล้วเอ้า เมื่อกี้กดผิด
4、5、6、7、8、9。
แต่หาน้องไม่เจออะ น้อง
わかった。
เข้าห้องน้ำดีกว่า
わかった。
โอ้โห ไม่ต้องมาเจอตัวฉัน อย่าตามมา หนีไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ตามฉันมา อย่าตามฉันมาขอร้อง หนีดีกว่าผมไม่รู้จะรอดไหมนะหนีละที่คือหนีขอหนีก่อน ทางตันดีกว่า ทางตันนะอย่าทำอย่างเงียบฉันเลยขอร้อง
うん。
ขอกินน้ำก่อน มันมาได้ยังไง มาได้ยังไงแบบไม่รู้ตัว โอ้ ไม่อย่าตามฉันมาโอ้อย่าขอร้องขอร้องอย่าตามฉันมา ยอม ขอร้อง อย่า ฉันจะกินโกโก้ เจอตัวแล้วสินะรุ่นพี่ หยุด อย่าทำฉัน
もしかした。
ทำไมแกเอาเพื่อนฉันไปไว้ไหน ขอโทษแล้วไม่ นี่คุณโอเคไหมคะ
大丈夫か？
ดูจากสภาพแล้วไม่น่าโอเคนะครับ ลองเล่นอีกรอบรอบนี้ เราจะไปหาน้องแต่เริ่มเลย
2、3、4、
น้องอยู่ห้องไหนนะลืมอ๋ออยู่ห้องนี้
6、7、8、0。
น้องอยู่คนละห้องกับเรา
2、どこにちゃったな。
เอา น้องอยู่ไหนอะ นี่มาน้องอย่าจุกจิกจะ ไม่ เจอตัวแล้วนะดูสิ อย่าตามฉันมา ไม่ จะตามฉันมาขอร้อง อย่าตามฉันมาเลย เธอน่ะไปหาคนอื่นก็ได้นะ มันมาหาฉัน โอ้โห เธอนี่ตามเรามาทุกที่เลยเนี่ย
うん。
ยังตามมาเจอแล้วเนี่ยโอ้ย น้องอยู่ห้องไหนวะ
そうだ。
ไปหาห้องอื่นแล้วเหรอน้องอะ
うん。どこにちゃったな。
นี่เธออยู่ไหนเหรอเนี่ย
ทัวสบาย ทัวสบาย
หัวใจเต้นตึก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  ถ้าเกิดทุกคนได้ยินเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะครับ เรารอดแล้ว
1、2、3、4、5、6、7。
ไม่นะ เดี๋ยวตามฉันมาทำไมยังนับไม่เสร็จแล้วตามฉัน
Sutoka.
นี่เจอตัวแล้ว เธอยังนับไม่เสร็จเลยนะ เจอตัวแล้ว เดี๋ยวตามฉันมาเถอะ บอกแล้วอย่าตามฉันมา อ้าวนี้เหรอ มาอยู่เลย
Sutoka.
นี่เจอตัวแล้ว ไหนดูซิกี่นาทีแล้ว8 นาทีแล้ว เจอตัวแล้ว ฉากเดิมอีกแล้วต้องการฉากบีบคอมากกว่า ไม่ได้ฉากหักคออ่ะ
大丈夫か？
นี่คุณโอเคไหมคะ ดูจากสภาพแล้วไม่น่าโอเคเหมือนเดิมนะครับ
1、2、3、4、5、6、7。1、2、3、4、5、6、7、8。1、2、3、4、5、6、7、8。
เฮ้ยเธอมาอีกแล้วอ่ะฉันต้องการแบบหักคอมากกว่าแบบฉากแบบนั้น
1、2、3 4 5 6
เธอเปลี่ยนที่แอบอีกแล้วนะ
7 8 9
โอ้โห เธอเปลี่ยนที่แอบบ่อยจัง โคตรเปลี่ยนที่แอบบ่อยมากเลยเนี่ย เธอคนนี้เนี่ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ไม่เจอ เราไม่เจอเธอเลยนะเนี่ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9
เจอตัวแล้ว <laughs> เจอตัวแล้ว อ้า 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 คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
大丈夫か？
นี่ผมเล่นกับหาฉากจบเดียวนี่คือ มันต้องใช้เวลานานขนาดนี้เลยเหรอ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ไม่เอากุญแจหรอกครับ
2。
もしもししたよ。
นี่คือจะผลักฉันเหรอ เจอตัวแล้ว
それ。
โอ้
してた。
ไข่มุกหล่นเลย หยุดนะ โอ้ เสียงอยู่โคตรไกล
もしもししたよ。
เอ๊ะได้อย่างน้อยก็ได้2ฉากจบ
1、2。
ก็ทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วนะครับ จากที่ผมนั้นโดนจิ้มยอมให้น้องจิ้มผมอย่างอร่อยอร่อย น้องก็จะได้ผมไปอยู่อย่างสนุกสงบและใจนะครับ รู้เครดิตกันดีกว่า นี่เป็นของต่างชาติครับที่เขาทำมด ทำเกมขึ้นมา ที่จริงอะใน VC มันตอนเนี้ยจากครั้งที่แล้วผมดูผิดเป็น 2.1.2 ครับที่จริงมันต้องเป็น 1.1 ใช่ไหมแต่จุด2ในนี้มันเป็นทดลองอยู่นะครับผม ซึ่ง การแปลภาษาก็มาจากคนผู้นี้นะครับ ซึ่งผมก็ อ่ะเนาะไม่ไหวอะ ซึ่งคนที่สร้างเกมนี้น่าจะเป็นฮาบูเป็นนะครับ ใช่ครับเขาเป็นคนผู้สร้างเกมนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดู คนที่เล่นเกมเราแล้วรู้สึกกลัวไป เดี๋ยวเราจะไปดูกัน อันนี้มันอยู่ในมือถือนะครับ ไม่ได้อยู่ใน เกม PC ที่ ค่ายหลักของเขาคือ PC นะครับ นี่ saiko เดี๋ยวเราจะดูอันนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ Are you kidding นี่คือฉากนี้แหละที่ผมต้องการหาคือฉากที่เราโดนจับแล้วก็จะหักคอ แล้วก็ฉากที่เราซ่อนอยู่ในตู้ นี่คุณจะผลักฉันเหรออะไรแบบนี้ผมไม่แน่ใจ อันนี้คือฉากที่เราได้แล้ว อันนี้คือฉากที่เราจะหนีเอ้าทำไมไม่มีรหัสอ๋อลืมไปนี่เป็นกุญแจ แล้วก็ฉากที่เธอหัวเราะที่จะฆ่าเราเมื่อกี้อะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เล่นแล้วไม่น่ากลัวเลยสนุกด้วยและทำไม เหมือนเสียงเธอดูน่ารักแต่เธอแต่แทงทำไมเนี่ย อันนี้เกมแท้นะคะไม่ใช่ของปลอมนะเกิดมาปุ๊บไม่กล้าออกเลยได้ยินเสียงนางแบบแต่ว่าอยากมี ให้มี ฉบับภาคไทย นะคะเป็นกำลังใจให้คนสร้างนะคะซึ่งผมก็บอกเลยครับว่า ผมไม่เล่นแล้วดีกว่านะถ้าเกิดผมจะเล่นตาย เล่นยากมากจะบอกให้ว่า บอกว่าให้เต็มเลยนะผีอ่ะน่ากลัวเขาก็มีเสียงแต่มีอย่างหนึ่งยันเดเละรู้ได้ยังไงว่าเราอยู่ในตู้ก็มีเสียง หักคอแล้วก็แทง น่ากลัวมากแต่มันมีด่านที่น่ากลัวกว่านั้น ซึ่งใช่ครับ น่ากลัวมาก ซึ่งผมได้ทำการพิมพ์คอมเมนต์ไปแล้วเดี๋ยวผมขอลองดูนะว่าผมจะอยู่ในนี้ไหม ผมเพิ่งพิมพ์คอมเมนต์ล่าสุดเลย ถ้างั้นครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป เชิงบวก5ดาว จะคิดว่า ผมอยู่ไหน ผมจะเป็นแนวตัวละครน่ารักน่ารักคิตตี้นะคะ อยู่ไหนอะของผม ผมพิมพ์ล่าสุดเลยนะ อภิชหายาไม่ใช่ผมอภิชดา เฮ้ยนี่ไง ของผมนี่คือของผม ผมชื่อว่าเกส วิลายาพัฒน์ไม่ใช่ชื่อผมนะ ลืมว่าน่ากลัวใช่แล้วครับน่ากลัวมาก อันเนี้ยผู้สร้างเดียวกันเลยฮาบูเพน ผม ไม่ไหวกับเกมนี้แล้ว อยาก เล่นเองก็ไปโหลดได้ในโหมดโมบายนะครับ <laughs> สำหรับวันนี้ถ้าเกิดเพื่อนผมมาแล้วก็ได้เวลาตายเลยครับเพื่อน <laughs> วันนี้ผมรถเสียนะครับ โอเค นี่รุ่นพี่ จะไปไหนหรอคะ บ๊ายบาย